โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสามครับอ่ะมาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาสามทุ่มตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่น้องใหม่นะครับแมนยูเนี่ยมีหนึ่งแต้มจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดในลีกบุกเสมอฟูลแลมมา หนึ่งหนึ่ง นะครับก็มี rotation บ้างในเกมคาราบาวกลางสัปดาห์นะครับก็รูเบนอโมริมยังหมดสิทธิ์ใช้งานลิซันโดมาซาลาอุยนะครับยังลงไม่ได้ทีนี้ประตูเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นใครนะครับเกมรับก็น่าจะเป็นเดลิกชอโยโรครับตัวริมเส้นก็ดอกูอามัดหรือไม่ก็ดาโลนะครับตรงกลางก็กาเซมิโร่บรูโน่เป็นตัวเลือกนะครับแล้วก็แนวรุกก็ตัวใหม่ครับทั้งมาติอุสคุนยาแบรนด์เอ็มบิวโมนี่ลงแน่ๆเดี๋ยวต้องดูว่าเชชโก้จะได้สตาร์ทเลยหรือเปล่าครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่เบิร์นลี่มีสามแต้มจากการชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์มา สองศูนย์ นะครับกลางสัปดาห์พักตัวผู้เล่นชุดใหญ่ครับในคาราบาวครับก็ยังเปิดบ้านชนะดาร์บี้มา สองหนึ่ง สกอตต์ปาร์เกอร์ก็เตรียมกลับมาใช้ผู้เล่นตัวหลักนะครับมาตินดูบราฟกาเป็นประตูเกมรับเอสเตฟกับเอ็กดาวนะครับตรงกลางเนี่ยจอชคันเลนกับตันทีมเล่นกับอูโกชุกวูนะครับแนวรุกก็มีบรูนลาเซนฮันนิบาเมดบรีเจอทีมเก่านะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นไลฟอสเตอร์เจอกันล่าสุดต้องไปย้อนไปสองฤดูกาลก่อนนะครับเสมอหนึ่งหนึ่งบ้านแมนยูเกมเยือนแมนยูบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ก่อนเกมแมนยูเป็นต่อดูแล้วน่าจะต้องชนะเกมแบบนี้แล้วครับไม่ชนะเกมนี้ไม่รู้จะชนะเกมไหนประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับแมนยูจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย